สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลาลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ถ้าทางช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องทางติดต่อทางร้านนะครับ line ID 0954124443 นะครับ เน้นว่าให้ติดต่อทาง line ID นะครับ จะได้ไม่ตกหล่นในการตอบคำถามตอบข้อสงสัยของเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ line ID 0954124443 นะครับ รายการเหรียญหลักๆนะครับ ที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับ ก็ทักไลน์มาผมจะส่งรายการให้นะครับ วันนี้ก็ <coughs> สบายๆนะครับ พอดี มีเวลาว่างนะครับ ก็เลย หยิบเหรียญมาดูแล้วก็ถ่ายคลิปดีกว่าว่าเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็พอดีช่วงนี้เหรียญยังเก็บเหรียญอยู่เหรียญหลักๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ส่งต่อให้นักสะสมหรือว่าไม่ค่อยได้ขาย เพราะว่าบางตัวมันราคามันลงมาเยอะนะครับ เราก็ต้องรอราคาที่จะขายนะครับ ก็สไตล์พ่อค้าครับเพื่อนๆซื้อมาขายไปนะครับ บางตัวถ้าเรามีกำลังที่เราจะ <coughs> เก็บไว้ก่อนนะครับ รอราคาก็ได้นะครับ ค่อยขายแต่ว่าเหมือนถ้าบางตัวถ้าจำเป็นต้องใช้เงินจริง ๆ บางตัวก็ขายเท่าทุนก็มีขาดทุนก็มีนะครับ ก็ เพื่อให้ธุรกิจดำเนินอยู่ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของการค้าขายนะครับ ถ้าใครทำธุรกิจก็จะเข้าใจนะครับ นี่นะครับ ก็ ยังไงวันนี้มารีวิวนะครับ เหรียญว่ามีอะไรบ้างนะครับ เผื่อว่า ได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ว่าเหรียญมันก็ผ่านมือมาแล้ว มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ที่มีราคานะครับ ก็ไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับ ก็แค่หยิบมาที่ว่าพอหยิบเข้ากล้องได้นะครับ ก็เหรียญ นี่นะครับ ที่มีราคาก็เหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2541 นะครับ นี่นะครับ ก็พบเจอกันบ่อยนะครับ ตัวนี้ราคารับซื้อของทางช่องนะครับ เริ่มต้นที่ 70 บาทนะครับ ตัวนี้ปรับขึ้นมาเป็น 70 บาทแล้วนะครับ 70 ถึง 100 บาทนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2541 นะครับ นี่นะครับ อันนี้มารีวิวเพลินๆนะครับเพื่อนๆก็เผื่อได้ประโยชน์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ1 บาทนะครับ ที่มีราคาเช่นกันนะครับ อันนี้ผ่านไปนะครับ เหรียญ10 บาท นะครับ ปี 41 นะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ 70 บาทถึง 100 บาทนะครับ ย้ำว่าเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานหรือ UNC ก็ หลักพันนะครับ หรือว่า 800 แน่นอนขั้นต่ำนะครับ ต้องมาดูว่าลักษณะเหรียญเป็นยังไง มีบิ่นมีชำรุดไหมนะครับ เพราะว่าชำรุดก็คือบิ่นก็ที่ผมพูดว่าบิ่นก็อาจจะมีรอยกระทบกันในถุงประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้ามีก็ส่งรูปมาดูก่อนนะครับ นี่นะครับเหรียญ10 ปี 41 แล้วก็เหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญบาทตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญ Error Coin นะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญ1 บาทพระเศียรตรงนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ดูยังไงว่าเป็นพระเศียรตรงนะครับ จับเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน นี่นะครับ ถ้าด้านหน้าด้านหลังตรงกันแบบนี้ก็คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เป็นเหรียญที่มีราคานะครับ ทางช่องผมรับซื้ออยู่ที่ราคา 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ แต่ว่ามีนิดนึงนะครับ เพื่อนๆตรวจสอบเหรียญให้ดีนะครับ มีปลอมแปลงดัดแปลงนะครับสำหรับเหรียญ1บาทพระเศียรตรง ผมเคยเจอมาแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำคลิปแนะนำวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นสำหรับเหรียญ1บาทพระเศียรตรงนะครับ ก็มีวิธีตรวจสอบก็คืออันดับแรกคือชั่งน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็คือจะบ่งบอกถึงอะไรถึงความแท้ปลอมของเหรียญได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับ น้ำหนักนะครับ แล้วก็ถ้าน้ำหนักผิดเพี้ยนไปเยอะเราก็มาสังเกตองค์ประกอบอื่นๆนะครับ ขอบเหรียญ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ผมทำคลิปไว้แล้วก็สามารถไปดูได้นะครับว่า1บาทพระเศียรตรงที่ว่าเป็นเหรียญดัดแปลงหรือว่าเหรียญเก๊ ลักษณะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เหรียญแท้นะครับ นี่นะครับ อันนี้มารีวิวก่อนรวมๆเพราะว่า เหรียญนี้พรุ่งนี้ผมก็ต้องส่งแล้วนะครับ ผมก็เลย เอามารีวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ หมุนนะครับ นี่นะครับ พระเศียรตรงรับซื้อ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ พรุ่งนี้จะไม่อยู่แล้วครับเหรียญนี้พรุ่งนี้ผมจะส่งไป ให้กับ FC ทางช่อง YouTube นะครับ ขอแบ่งปันนะครับ มีเหรียญอะไรอีก ที่พบเจอกันบ่อยนี่ เหรียญ5บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2546 นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่นักสะสม ต้องการนะครับ ก็เนื่องด้วยการผลิตที่มันน้อยนะครับ ก็แต่ว่า หายากเป็นลำดับที่2นะครับรองจากปี 2540 นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคารับซื้อของทางช่องผมนะครับ อยู่ที่ 300 ถึง 500 บาทนะครับ แต่ว่าราคาณปัจจุบันตอนนี้นะครับ วันนี้วันที่ 26 ที่บันทึกคลิปนะครับ 26 มกราคม 2565 ตอนนี้ผมรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ 400 บาทนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆพอใจในราคาที่ผม แจ้งไว้นะครับ ก็สามารถส่งรูปมาประเมินมาให้ผมดูได้นะครับ แล้วก็ผมยินดีรับซื้อนะครับ นี่นะครับ มีเหรียญอะไรอีก นี่เหรียญ10 บาท ตัวนี้ก็ หายากเช่นเดียวกันนะครับ ผลิตน้อยนะครับ ถ้าไม่นับปี 2533 ก็ เป็นเหรียญที่หายาก ลำดับที่ 1 เลยนะครับ ถ้าไม่นับปี 33 นะครับ แต่ว่านับดีกว่าจะงง ปี 33 หายากเป็นอันดับที่ 1 นะครับ แล้วก็ปี 31 หายากเป็นลำดับที่ 2 นะครับ ตัวติดผลิตน้อยนะครับ เหรียญนี้ผมก็ซื้อมานะครับ พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับเพื่อนๆ ก็ ร้านค้าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็โทรมาให้ผมไปซื้อนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เก็บไว้นานแล้วนะครับ ก็ มีติดต่อขอซื้อเหมือนกันนะครับแต่ผมขอเก็บไว้เป็นเหรียญตัวอย่างในการทำคลิปนะครับเหรียญนี้แต่ว่าถ้าผมได้เหรียญใหม่มาก็ จะมารีวิวนะครับแล้วก็ทักทายกันมาได้นะครับก็แบ่งปันได้นะครับถ้าได้เหรียญใหม่มาเพราะผมทำช่องซื้อมาขายไปอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เอาราคารับซื้อนะครับ ราคารับซื้อ ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่700ถึง 1,000 บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับเหรียญ10 บาทปี 2531 นะครับ ถ้าสภาพไม่แบบ ยับเยินๆมากๆนะครับถ้าก็ อย่างที่กล่าวไปราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับถ้าแบบว่าขอบบินหรืออะไรแบบนี้ก็ต้องดูสภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะ เหลือ600หรือว่ายังไงก็ ลองส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนนะครับแล้วก็ คุยตกลงกันนะครับราคาอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับนี่นะครับ นี่สังเกตก็มีโอกาสเจอนะครับในระบบหมุนเวียนนะครับ ส่วนใหญ่ก็พบเจอในระบบหมุนเวียนทั้งนั้นนะครับนี่นะครับพวกนี้นะครับ ก็พบเจอกันนะครับนี่นะครับ แล้วก็มาถึงเหรียญ2เหรียญนี้ ราคาสูสีกันเลยนะครับแต่ว่าเหรียญนี้จะ ราคาแบบ แรงสักนิดนึงเหรียญนี้จะแรงกว่าเหรียญนี้แต่ถ้า2เหรียญรวมกันก็เฉียดหมื่นนะครับ นี่นะครับ2เหรียญนี้นะครับเรามาดูเหรียญ อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเหรียญ1บาท หลังวัดนะครับเชื่อว่าทุกบ้านมีนะครับแต่ว่า ไม่ได้มีกันทุกคนนะครับเหรียญ1บาทพระเศียรเล็กนะครับตัวนี้ผมเคยทำคลิปไปประมาณ 2-3 คลิปแล้ว ก็ ทำคลิป ให้ สอนดูใช่สอนดูเหรียญพระเศียรเล็กนะครับลักษณะการสังเกตมันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆส่งรูปมาให้ผมดูกันเยอะนะครับว่าใช่หรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่าแบบนี้รับซื้อไหมผมก็เลยทำคลิปมาให้ดูเลยนะครับก็เหรียญ1บาทพระเศียรเล็กตัวนี้นะครับสังเกตที่ตัวหนังสือก่อนนะครับตัวหนังสือจะผอมนะครับจะเล็กคมชัดนะครับแล้วก็พระเศียรจะเล็กนะครับตัวนี้นะครับทางช่องรับซื้อเริ่มต้นที่ 1,500 ถึง 5,000 บาทนะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูคลิปของผมได้นะครับที่ผมชี้จุดสังเกตของเหรียญ1บาทหลังวัดแบบพระเศียรเล็กนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจะเข้าไปดูคลิปของผมนะครับก็กดที่ โปรไฟล์ของผมนะครับโปรไฟล์ของ YouTube เนี่ยครับคลิกเข้าไปเลยนะครับก็จะขึ้น รายละเอียดนะครับวิดีโอทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ คลิกเข้าไปที่วิดีโอทั้งหมดนะครับวิดีโอด้านหัวนะครับก็จะขึ้นมาเลยนะครับคลิป ตอนนี้ทำมาประมาณเกือบประมาณ140กว่าคลิปแล้วครับเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้นะครับสามารถไปย้อนดูคลิปแรกๆที่ผมทำได้นะครับว่าการพูดนี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับมันไม่เหมือนตอนนี้นะครับทำมาหลายคลิปแล้วก็พูดอาจจะเร็วขึ้นแล้วก็คล่องขึ้นนะครับ ไปดูเรื่องฮาๆที่ผมโพสต์ไว้ลงไว้ในคลิปแรกๆได้นะครับนี่นะครับ อันนี้1บาทพระเศียรเล็กนะครับ รับซื้อ 1,500 ถึง 5,000 นะครับนี่นะครับเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญตรงนี้นี่ สุดยอดเหรียญหายากลำดับที่1นะครับของ เหรียญชนิดราคา5บาทนะครับย้ำว่าชนิดราคา5บาทนะครับ ลำดับที่2นี่นะครับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546นะครับ อันนี้ลำดับที่1นะครับหลายๆท่านรู้แล้วนะครับนี่นะครับมาทบทวนกันนะครับ เหรียญ5บาทพ.ศ. 2540นะครับนี่นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับเพื่อนๆอันดับแรกเพื่อนๆดูที่ปีพ.ศ. นะครับ 2540นะครับ นี่นะครับ มีราคาสูงค่อนข้างสูงนะครับ ราคารับซื้อนะครับเริ่มต้น ที่ นี่นะครับ 4,000 ถึง 10,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเริ่มต้นสูงนะครับเริ่มต้นที่ 4,000 ถึง 10,000 บาท ราคาขึ้นอยู่ กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับ สภาพผ่านใช้แบบนี้ก็ ไม่ต่ำกว่า 4,000 นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆเจอก็ สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับถ้าสนใจอยากจะขายนะครับ นี่นะครับ ดูง่ายๆนะครับดูที่ปีพ.ศ.นะครับ นี่นะครับเหรียญหมุนเวียนส่วนใหญ่นะครับที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับจะมีพ.ศ.ที่ผลิตน้อยอยู่นะครับเพื่อนๆก็ จดจำนะครับว่าเหรียญปีไหนชนิดไหน ผลิตน้อยนะครับแล้วก็เหรียญที่ผลิตน้อยก็จะมีราคาเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับเพื่อนๆได้นะครับเหมือนเพื่อนๆได้มาอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่รู้ ไม่สนใจนะครับ5บาท เอาไปหยอดตู้เติมเงินเอาไปกดน้ำก็ได้แค่5บาทแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเพื่อนๆมีความรู้เรื่อง เหรียญพวกนี้นะครับเพื่อนๆสนใจรู้จักสังเกตเพื่อนๆก็อาจจะเจอแบบนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2540 ผม เคยเจอเองเคยพบเจอด้วยตัวเอง1เหรียญนะครับเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับตอนนั้น ผมขายได้เหรียญละ 5,000 บาทนะครับ เหรียญ5 ปี 40 นะครับผมเจอด้วยตัวเองนะครับ1เหรียญแล้วก็ไม่เจออีกเลยนะครับหลังจากนั้นก็ซื้อเข้ามาตลอดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆก็ขอย้ำไว้นิดนึงนะครับเหรียญที่เพื่อนๆมีนะครับที่เพื่อนๆอาจจะมีอยู่ ไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับที่สามารถขายได้นะครับต้อง สังเกตแล้วก็เราต้องมีความรู้ด้วยนะครับไม่ใช่ทุกเหรียญที่เพื่อนๆมีที่เพื่อนๆส่งรูปมาให้ผมประเมินราคาจะขายได้หมดนะครับมันมีอยู่ แค่ ส่วนหนึ่งนะครับที่ขายได้นะครับก็คือเหรียญพวกเหรียญปีพ.ศ. ที่ผลิตน้อยพวกนี้นะครับแล้วก็เหรียญพวก Error Coin แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูคลิปนะครับแล้วก็ศึกษานะครับแล้วก็ไปค้นหาไปสังเกตเหรียญที่ผ่านมือมานะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆก็อาจจะเจอพวกเหรียญแบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับนักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกหรือว่าสมาชิกเก่าๆที่ได้ติดตามกันมา ในระยะเวลาก็ประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะครับที่ผมเริ่มทำ YouTube นะครับนี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าชมกันจนจบหรือเปล่าเพราะคลิปนี้พูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยนะครับก็ เกือบ14 นาทีแล้ว ตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามอยากจะส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับ Line ID 0954124443 นะครับ ทักมาได้นะครับก็อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่าผมตอบกลับแน่นอนนะครับ นี่นะครับถ้าติดต่อทาง LINE นะครับก็ อย่าลืมนะครับฝากช่อง เล็กๆของผมไว้ด้วยนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับคนติดตามไม่เยอะครับหลักพันนะครับ ฝาก ไว้ใน ดวงใจของเพื่อนๆด้วยนะครับแหมพูดซะซึ้งเลยก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ